มูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทยมอบอาคารห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติแก่โรงเรียนวัดขุนซ่อง อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียนในท้องถิ่นชนบท
สหภาพนานาชาติเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติและทรัพยากรธรรมชาติ หรือ IUCN จัดการประชุมสัมมนาระดับภูมิภาค เรื่องการเสริมสร้างความเข้มแข็งพื้นที่ชายฝั่ง เพื่อรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในประเทศเวียดนาม กัมพูชา และไทย
จากที่มีกระแสข่าวลือกันอย่างหนาหูว่าท่านพระครูธรรมสรคุณหรือท่านพ่อเขียนเจ้าอาวาสวัดกระทิงได้ถึงแก่มรณภาพแล้ว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในสกู๊ป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ข่าวค่ำ CTV ประจำวันพุธที่ 29 กุมภาพันธ์ 2555 ค่ะ
ครับมาเริ่มต้นที่ข่าวแรกเลยนะครับมูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทยครับได้มอบอาคารห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติแก่โรงเรียนวัดขุนซ่องอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีครับเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียนในท้องถิ่นชนบทที่โรงเรียนวัดขุนซ่องตำบลขุนซ่องอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีมูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทยได้ส่งมอบอาคารห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีแก่โรงเรียนวัดขุนซ่องอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีเพื่อใช้เป็นที่ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ของเด็กนักเรียนได้มีโอกาสทางการศึกษาทัดเทียมกับนักเรียนที่อื่นเป็นแหล่งความรู้ทางวิชาการและภูมิปัญญาท้องถิ่นของประชาชนในชุมชน โดยอาคารห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติมีพื้นที่ 75 ตารางเมตรใช้งบประมาณในการก่อสร้างและซื้อวัสดุครุภัณฑ์ทางการศึกษารวม 1 ล้านบาท นอกจากมีหนังสือตำราเรียนเอกสารวิชาการแล้วยังมีระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงไว้ค้นคว้าหาความรู้ทางสารสนเทศเชื่อมต่อทั่วโลก ในส่วนของพิธีส่งมอบห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ได้มีการแสดงของนักเรียนเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองประกอบด้วยรำอวยพรอ่อนหวานและระบำสีภาค หลังจากนั้นนายสานิตรอดเมฆผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการพันธกิจภาคกลางมูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทยได้ส่งมอบอาคารแก่นายพิเนศเลิศเขมทัศน์นายอำเภอแก่งหางแมวก่อนส่งมอบให้ผู้อำนวยการโรงเรียนและชุมชนเพื่อใช้ในการศึกษาหาความรู้ของโรงเรียนวัดขุนซ่องตำบลขุนซ่องอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีครับ